สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือดวงความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้าท่านใดสนใจหินมงคล ลูกปัด นำโชคความรักและชีวิตวัตถุมงคลต่างๆ ก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราเช็คพลังงานหลักราศีกันย์ก่อน แล้วก็เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีกันย์ค่ะ พลังงานแหมได้ออกเดทแน่ๆเลย ราศีกันย์เตรียมออกเดทได้เลยนะคะ เห็นไหมพลังงานของ manifestation ขึ้น Dream List อะไรก็ตาม รวมถึงหลายๆท่านที่อาจารย์ซันเทรนไป คนนี้ได้แน่นอนนะคะลูก <laughs> ได้เนื้อคู่ตรง list หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกรี๊ดได้เลยราศีกันย์นะคะ กรี๊ดเสียงดังๆได้เลยนะ ตรง list หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่ๆคนนี้ รวมถึงคนในใจที่อยากได้ที่คุณเฝ้าอธิษฐานภาวนา ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เข้ามาในชีวิตนะคะ อย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อน ขอทราบเรื่องราวความรัก ของคู่ที่เป็นประเด็นราศีกันย์นะคะ ความรักที่เป็นประเด็นราศีกันย์ค่ะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ คนที่เป็นประเด็นด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า แล้วก็ อาจจะนะคะ เป็นคน ที่อยู่ไกลนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ เอ่อ มีเกณฑ์ว่ากลับเข้ามาแต่ช้ามาก เดี๋ยวขอ clarify หน่อย ไพ่ปิดของคุณทั้งคู่มันคือจบด้วยกันทั้งคู่เลยนะ clarify สักนิดนึงนะคะ อืม clarify ที่ฝั่งคุณด้วยนะ อืม แยกย้ายไปเริ่มใหม่ <laughs> อันเนี้ยเริ่มต้นกับเนื้อคู่คนใหม่นะคะ เพราะไพ่ออกมาบอกว่า ต่อให้เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน และต่อให้คุณคิดถึงเขามากแค่ไหน ในเวลานี้คุณก็ไม่อยากได้เขาคืน และในเวลานี้เขาก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้ามา แต่ถามว่าเขารู้ไหม ขออภัยค่ะ เขารู้ไหมสิ่งที่เขาทำกับคุณไปก่อนหน้านี้ เขารู้ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไวเวอร์ซ่าถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขา คือเขารู้หมดทุกเรื่องราวว่าเขาพลาดตรงไหน ผิดอะไร ทำอะไรแย่ๆกับคุณไป ไปตรงไหนบ้าง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่กล้ากลับมา แต่ถ้าในห่วงเวลานี้รู้สึกถึงเขาบ่อยๆนะคะ หรืออาจจะเคยฝันถึงเขา ก็ขอให้รับรู้ไว้ว่าเขาก็คิดถึงคุณในแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานคิดถึงมันลิงก์ถึงกัน มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกถึงเขาหรือฝันถึงเขาได้นะคะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหม คือเหมือนต่างคนต่างอยู่ และทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างรู้นิสัยใจคอกันและกันมากกว่า มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยุติลงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่นะคะ คนที่คุณอธิษฐานขอพรนี่แหละ คุณจะได้เจอนะคะ แฮงแมนในอนาคตข้างหน้าไม่มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกลับมาจากคนคนนี้นะคะ ปล่อยผ่านได้เลยเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะ กับคนที่ใช่แล้วก็คนที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าสักนิดหนึ่งนะคะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติที่อายุเยอะก็ได้ เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุเยอะกว่าได้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับ คนที่ ตอนนี้ทั้งคุณและเขายังคิดถึงกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอกันอีกแล้ว เกี่ยวเนื่องกับการที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ที่คุณอธิษฐานขอพร หรือว่าที่คุณพยายามทำทุกวิถีทางอ่ะ เพื่อที่จะได้เจอ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ตรงตามใจคุณแน่ๆนะคะ ตามพลังงานหลักที่ว่าไว้ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลนะคะ ก็เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสด ขอทราบพลังงานคนโสดราศีกันย์ค่ะ พลังงานความรักคนโสดราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างนะ คนโสดราศีกันย์ อืม สองดาบเนี่ย เกณฑ์การจะต้องเลือกมาแล้ว ราศีกันย์นะคะ Wish come true คราวนี้คุณเป็นฝ่ายต้องเลือกแหละนะคะ อืมไพ่เลือกเต็มไปหมดเลยอ่ะ อืมราศีกันย์ เดี๋ยว clarify พลังงานหลักให้นะคะ แต่มันเป็นไพ่เลือกแบบเต็มๆเลยนะราศีกันย์ดูสิ เนาะเลือกว่าจะแต่งงานกับใครนะคะคนนี้จะมีคนที่ดีมากๆเข้ามาถึงสองคนนะคะ In the near future ว้าวุ่นสับสนใจหน่อยนะ แต่ถ้าคนไหนเรายังไม่แน่ใจเราก็อย่าเพิ่งไปมีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาโอเคไหมคะ หรือว่าหนึ่งในนั้นอาจจะมีคนที่เข้ามาแล้ว เอ่อสังเกตง่ายๆ ถ้าเขาค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วย emotional แรงหึงหวง แรงปรารถนา sexuality เยอะเกินไป อันเนี้ยโผล่ออกมาก็ตัดออกได้ง่ายนะคะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือในอนาคตวันข้างหน้าเนี้ย คนโสดราศีกันย์คุณอาจจะได้เจอคนคลั่งรักถึงสองคนนะคะ เข้ามาในชีวิต นี้หน้าที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกใคร เพราะว่าพลังงาน manifest บางทีอะ dream list ที่เราเขียนไว้อะ เขียนไว้อันแรกใช้ไม่ได้ แต่ว่าคือมันมันมันเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้ว เขียนขึ้นมาใหม่อีกอีกใบหนึ่งปรากฏ universe แถมให้ทั้งสองใบเลยนะ dream list ทั้งอันแรกและอันหลังเนี่ย แถมให้ทั้งสองอันก็เลยมาถึงสองคนนะคะ เป็นพลังงานคนใหม่ด้วยกันทั้งคู่ คนที่คุณจะตัดสินใจเลือก มาตามแรงอธิษฐานก็คือไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติหนนี้ได้สมดั่งใจหมายแน่ๆนะคะไพ่ไฮพริสกับไพ่สี่ถ้วยไม่ยากราศีกันย์น่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าสายมูหรือว่าเป็นคนที่จูนหรือว่าสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากๆดังนั้นให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือให้นำทางเลยว่าถ้าคนไหนใช่นะขอให้เด่นชัดออกมาเลยว่าดีมากๆคนไหนที่ไม่ใช่ก็ขอให้เด่นชัดข้อบกพร่องหรือว่าสัญญาณเตือนให้รู้เลยเพราะว่าคุณจะได้ตัดออกแบบเร็วมากเพราะไพ่ออกมาบอกว่าคุณเก่งนะคนนี้คุณตัดออกเร็วมากและคุณเลือกคนที่ใช่ได้ถูกต้อง นะคะเกี่ยวเนื่องกับแรงอธิษฐานที่มันจะสำเร็จผลในเร็วๆนี้แล้วล่ะนะคะขอให้โชคดีนะราศีกันย์นะกับความรักที่คุณจะได้เนี่ยมันมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตที่จะเข้ามาแล้วก็คงอยู่ตลอดไปเพราะไพ่หนึ่งดาบมันขึ้นนะเป็นความรักที่มั่นคงจริงๆขอให้ตัดสินใจเลือกให้ดีแล้วก็เชื่อมั่นเถอะว่าหนนี้คุณเลือกได้ถูกคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแน่ๆจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณระยะเวลาที่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น สองวันสองสัปดาห์หรืออาจจะภายในสองเดือนนะคะที่คุณจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกเกิดขึ้น บางทีการตัดสินใจเลือกอาจจะมาจากการออกเดทก็ได้ออกเดทแล้วได้รู้เลยว่าใครใครคนไหนคือคนที่คุณจะไปต่ออันนี้ก็สำคัญนะคะ เกี่ยวเนื่องกับราศีมังกรเกี่ยวเนื่องกับการจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่คุณนับถืออยู่เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะ อ่า The Sun ขึ้น อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะ คนไม่ชัดเจนนี่อาจจะเป็นลักษณะคุยกันแบบมามาหายหายคุยบ้างไม่คุยมั่งแล้วอยู่ๆก็เงียบไปก็มีนะ กลับเข้ามาอีกก็ไม่ต้องไปให้โอกาสแล้วนะคะ เพราะ The Sun ขึ้นคือคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับ New Energy นะคะ คือคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ใช่คนที่คุณขอพรด้วยอยู่แล้วไพ่สามดาบต่อให้คุณพยายามจะไปต่อไงก็ไปต่อไม่ได้หรอกค่ะนะคะ หรือคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างคนไม่ชัดเจนคนนี้กับคนใหม่ที่เข้ามาซึ่งดีมาก อันนี้ก็เลือกง่ายสิใช่ไหมคะ คนที่ดีมากที่ตรงใจตรงตามคำอธิษฐาน ก็ขอให้เลือกคนนั้นได้เลย เพราะคนคนนี้ความชัดเจนมันจะยังไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่หลงตัวเองหรืออีโก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าสวยหรือหล่อเลือกได้ก็ปล่อยเขาไป ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรให้ตัวเรารู้สึกเหนื่อยและรู้สึกด้อยค่า เพราะไพ่เหนื่อยมาแล้วนะคะ ทันทีที่รู้สึกเหนื่อยให้จำไว้เลยว่าไม่ใช่นะคะ เพราะความสัมพันธ์ความรักอะค่ะ ต่อให้อยู่ไกลกันแค่ไหนมันจะไม่ยาก หรือยิ่งคนที่เขาชอบคุณจริงๆ อยากมีคุณไว้ในชีวิต เขาจะไม่ทำให้อะไรมันยากสำหรับคุณให้คุณต้องเหนื่อยเข็นเหนื่อยตาม ถ้ารู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเมื่อไหร่ตั้งแต่เริ่มให้หยุดพัก แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นกับคนที่พร้อมที่จะจริงจังกับคุณนะคะ พร้อมที่จะไม่ทำให้คุณเหนื่อยนะคะ พร้อมที่จะไปด้วยกัน ซึ่งคนคนนี้มีนะคะ พลังงานใหม่จะเป็นชาวธาตุน้ำ เป็นคนที่ตรงตามคำขอพรเอาไว้ ส่วนคนที่ไม่ชัดเจนอะไป checklist ดูเหอะ มันไม่ตรงหรอก แต่เพียงแต่ว่าคุณหวังว่าเขาจะเป็นโอกาสที่ดี ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ ให้ปล่อยผ่านแล้วก็เตรียมเริ่มต้นใหม่ได้เลย ไพ่ The Sun ขึ้นแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ มีความรักใหม่ที่ดี ที่ชัดเจน ที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ ในอนาคตไปทางข้างหน้านะคะ ถ้ายังฝืนไปกับคนที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะพลาดโอกาสรักครั้งใหม่หรือเนื้อคู่ในรอบนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอ แล้วมันอาจจะทำให้คุณเสียเวลารอไปอีกนานเลยนะคะ ตัดสินใจให้ดี เกี่ยวเนื่องกับราศีสิงห์ เกี่ยวเนื่องกับการเริ่มต้นใหม่ เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาตินะคะ เกี่ยวเนื่องกับการตัดสินใจเพื่อตัวเอง เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ คนมีคู่ราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ราศีกันย์ ช่วงนี้คิดถึงกันมากหน่อยนะคะ นั่นหมายความว่าคู่ไหนที่อยู่ไกลกันแล้วมีแพลนการเดินทางมาหา อาจจะมาเจอกันช้ากว่าที่คิดนะคะ คู่ของคุณและตัวคุณก็เลยรู้สึกเครียดคิดถึง หรือว่าบางทีอาจจะต้องสลับกันแล้วนะคะ ตัวคุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปหาเขาเองคนนี้ถึงจะได้เจอกันนะคะ ความรักยังดีอยู่ แต่ว่าอนาคตการแต่งงานมันไปอยู่ด้านหลังสำรับอาจจะเป็นปีหน้าเดือนมกราก็ได้นะ ถึงจะมีเกณฑ์การแต่งการโยกย้ายเกิดขึ้น แต่ว่าเอ่อเดือนนี้คิดถึงกันมากๆเลย และจริงๆหลายท่านอาจจะมีแพลนเจอกันในเวลาอันใกล้นี้ แต่มีเหตุจะต้องเลื่อนคลาดเคลื่อนออกไป เพราะตัวเขาอาจจะมีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรหลายๆอย่างในในชีวิตในตัวของเขาที่เคลียร์ไม่ลงตัวนะคะ บางทีอาจจะสลับกันนะคะ ฝั่งคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปหาเขาซะเอง ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือต่างประเทศนะคะ คนนี้ก็ได้ไปใช้เวลาร่วมกันนะ ถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญร่วมกันหน่อยนะคะ เสริมพลังงานเนื้อคู่ให้ทุกอย่างมัน อุปสรรคในช่วงนี้อะไรใดๆให้มันน้อยลง ให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าราบรื่นมากยิ่งขึ้น ในเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของกันและกันนั่นเองเอ่อถามถึงเรื่องการแต่งงานมันจะอยู่ที่หลังสำรับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ประมาณปีหน้าต้นปีหน้ามากกว่า ดังนั้นปีนี้ก็เป็นปีที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะทำความรักให้มั่นคงหนักแน่นเข้าไว้นะคะ ทั้งคุณและเขายังสามารถไปต่อกันได้ แต่ว่าเนี่ยเดือนพฤษภาอาจจะตัวเขาค่อนข้างที่จะยุ่งหน่อย ตัวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปหาเอง คุณอาจจะต้องปวดหัวกับเรื่องการเตรียมเอกสารการเดินทางไปต่างประเทศ คือเป็นฝ่ายคุณเองที่จะต้องมาเตรียมใหม่เริ่มใหม่ ก็อาจจะมีเครียดได้ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ให้เอกสารทุกอย่างราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แล้วคุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ จะได้หายคิดถึงกันสักทีหนึ่ง เกี่ยวเนื่องกับแผนการเดินทางซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลง เกี่ยวเนื่องกับเดือนนี้คู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากนัก แพลนการแต่งงานจะไปอยู่ที่ปีหน้า เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไกลนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ